เคยมีปัญหาเจ็บสะบักด้านหลังบ้างครับ จะมีอาการเจ็บแปลบๆนานๆเป็นที เดี๋ยวนี้อาจารย์เอจะสอนวิธีแก้สะบักจมแบบเฉียบพลันให้กับทุกคนครับ เริ่มต้นครับด้วยการกดบริเวณรอบสะบักของคุณลูกค้านะครับ 3-9 รอบ ไปและกลับนับ 1 รอบครับ วิธีการกดนะครับ มือฝั่งเดียวกับไหล่นะครับ ให้จับที่หัวไหล่มืออีกข้างหนึ่งนะครับ ให้ทำมุมประมาณ 45 องศาออกมาและกดไปที่ร่องสะบักครับ กดไปให้ลึกที่สุด จุดที่2ครับวัดจากบริเวณต้นคอออกมาประมาณ 1 นิ้วมือนะครับ แนวบ่า จากนั้นให้กดลงไปครับ และให้บอกคุณลูกค้านะครับ ก้มหน้าคางชิดอก กดค้างไว้ 15 วินาที เมื่อครบแล้วครับ ก็ให้ลูกค้าเงยหน้าขึ้น กดแบบนี้ครับ 3 รอบ แล้วก็บีบคลายให้คุณลูกค้าหน่อย